นี่แหละ ทาง อ่าโครงการเพิ่นมาแล้วเดี๋ยวนี้หันให้ลงมาเลยผู้ใดอยู่หันให้ลงมาเดี๋ยวนี้ ไปนี้แล้วก็จะผู้ใดไปแล้วก็ดีผู้ใดอยู่เฮือนอยู่ชานให้ลงมาเลย
ครับ
ลงมาเดี๋ยวนี้
อันนี้เป็นเสียงของนายบ้านนะนะครับนายบ้าน
มาประชุมอยู่นี่ อาเชิญเลยเด้อ
ประกาศให้
แต่ละครอบครัวแต่ละครอบครัว
พี่น้องประชาชนนะครับมา
ให้ลงมาเด้อ
รวมกันที่หมู่บ้านเพื่อมารับ แจกสิ่งของนะครับรับแจกเสื้อผ้านะ นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า ศูนย์การศึกษาชุมชนนะนะครับ
ผู้ใดยังอยู่เฮือนอยู่ชานก็ หีบฮ้อนกันลงมาเด้อมาร่วมอยู่ห้องการบ้านเฮาอยู่
ศูนย์การศึกษาชุมชนนะครับ
อาเชิญเชิญ
นะ บรรยากาศของบ้านบ้านที่ผมมาอยู่ณตอนนี้ชื่อว่า บ้านตะบองเพ็ดนะครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ย มันชื่อชื่อบ้านไม่ใช่ชื่อบ้านนี้ ชื่อว่าบ้านโคกกงโคกกงหรือโคกกงนี่แหละ โคกกงนะประมาณโคกกงนะครับ นะผมเดินทางมา เนี่ยครับบรรยากาศของเรา วันนี้นะครับ อืมนะ บ้านเรือนพี่น้องก็ อย่างที่เห็นนะครับก็ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ ก็ยังคงเป็นธรรมชาติแบบ แบบบ้านๆเราอยู่นะยังเป็นธรรมชาติบ้านเราอยู่ คงเสื้อผ้าก็คงจะเหลือเฉพาะที่อยู่ในรถผมนะ คันนี้นะครับคันนี้คันขาวเนี่ยนะ คงจะเหลือ เป็นคันสุดท้ายแล้วนะเป็นสุดท้ายเนื่องจากว่า หมดแล้วนะครับเสื้อผ้านะหมดจริงๆ แล้วหมดทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ระหว่างระหว่างรอนะครับ ระหว่างรอบรรดาพี่น้องประชาชนเดินทางมา รับบริจาคนะครับผมก็เลย ถ่ายคลิปถ่ายอะไรให้ดูด้วยนะ อืมนี่นะฮะ อืม อืมนะครับ บรรยากาศแบบท้องไร่ท้องนาบรรยากาศแบบบ้านๆเราเมื่อ เมื่อนานมาแล้วซึ่งเราคงจะไม่เคยเห็นแล้วบรรยากาศแบบนี้นะ <coughs> สำหรับใครที่ อยากจะมานะก็ติดต่อกันได้นะครับ ข้างล่างของ ก็ติดต่อผ่านทาง inbox มาหรือว่าทางเฟซทาง YouTube มาก็ได้นะครับ เห็นไหม เขาเลี้ยงแพะนะนะเขาเลี้ยงแพะ เลี้ยงวัวเลี้ยงไว้ด้วยกันเลยนะนะฮะเห็นไหม นะครับทั้งแพะทั้งวัวเต็มเลยนะครับแพะนี่เยอะมากนะแพะเยอะมาก ก็เพิ่งมาเจอสภาพแบบนี้ก็เออมันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะฮะ อันนี้คือถนนที่เราเดินทางมานะครับนะมองเห็นนะแดงๆนะแดงๆนะนะ นะครับเส้นนี้ทั้งหมดเลยนี่นะ คือเราเดินทางมานะครับ ก็ไกลอยู่แล้วก็ เออเราเดินทางมาเนี่ยเหมือนกับ อืมอยู่อีก อยู่อีกความรู้สึกหนึ่งเลยนะครับเป็นความรู้สึกหนึ่ง แต่เมื่อมาเจอแล้วพี่น้องประชาชนเขาได้รับความช่วยเหลือจากเราเนี่ย ผมว่าเขาเขามีความสุขนะเขาดีใจแล้วก็ เราเห็นรอยยิ้มของเขาครับรอยยิ้มของเพื่อนร่วมโลกนะ ของเพื่อน มนุษย์ด้วยกันเนี่ยมันเป็นความสุขที่ที่หาที่ไหนไม่ได้แล้วล่ะนะครับ นะอันนี้คือคือศูนย์การเรียนชุมชนจะพูดง่ายๆคือเป็นกศนประจำหมู่บ้านอะไรประมาณนี้ หรือบางคนเขาเรียกว่าอะไรเรียกว่าสุขศาลานะสุขศาลาที่จริงสุขศาลาก็มีอยู่เมื่อวานแต่ว่าผมได้ถ่ายมาด้วยนะครับเพราะว่าเรากลับมาค่ำแล้วนะครับ ก็ได้เปิดไฟรถกลับนะครับเปิดไฟรถกลับบ้านเมื่อวานนี้นะครับ ก็อยากจะเรียนเชิญเลยครับใครที่ยังไม่เคยมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ นะครับในช่วงนี้หน้าหนาวด้วยสิ่งที่เขาต้องการคือเสื้อกันหนาวนะสำหรับผู้เฒ่าคนแก่นะครับแต่ว่าดูเด็กนักเรียนคือเสื้อผ้านักเรียนแล้วก็เสื้อผ้าของเด็กน้อยรวมไปถึงอุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์กีฬานะครับที่เขายังขาดอยู่แล้วก็ขาดเยอะมากด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านไปเห็นโรงเรียนเมื่อกี้ฮะ โรงเรียนบ้านนาสว่างเมื่อกี้ที่เราผ่านมานะครับ อืม คือถ้าเขายังไม่ได้รับงบประมาณก็คงจะต้องอยู่อย่างนั้นนะครับซึ่งก็เหมือนกับโรงเรียนอีกหลายโรงเรียนนะ ครับที่ที่ยัง เอ่อผมยังไปถ่ายไม่ถึงครับยังไปถ่ายไม่ถึง โอ้กล้วย กล้วยกล้วยนะดูดูดู ขออนุญาตเลยนะ มาเห็นกล้วยผมก็ โอ้ นะ ใหญ่มาก โอ้โห นะครับ นะ อืม โอ้ใหญ่มากนะใหญ่จริงๆ <laughs> โอ้ พอดีบ้านนี้เราไม่ได้นัดพี่น้องไว้นะครับเพิ่นว่า มันจึงเหลือจากที่บ้านนาสว่างมานิดนึงนะก็เลยจะ จัดการบริจาคที่ให้หมดเลยนะครับบริจาคที่ให้หมดเลย แล้วก็พรุ่งนี้เช้านะครับก็อาจจะมีแผนเข้าโรงเรียนด้วยก็เพื่อเอาสมุดดินสอส่วนหนึ่งนะครับที่ได้รับบริจาคมาจากเพื่อนนะครับไปบริจาคให้กับโรงเรียนบ้านคำโฮง นะแล้วก็ เอ่อเอาคอมพิวเตอร์นะครับที่จริงวันนี้ว่าจะเอาคอมพิวเตอร์ไปบริจาคด้วยแต่ว่าทางท่านเจ้าเมืองท่านติดภารกิจนะครับท่านเจ้าเมืองติดภารกิจอยู่ที่ อยู่ที่แขวงนะครับก็เลยท่านมามามารับยังไม่ได้ท่านก็เลยว่าขอให้พวกเราอยู่วันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้ตอนสัก ก่อนเที่ยงนะก่อนเที่ยงตอนเช้าก่อนเที่ยงก่อนที่ผมจะเดินทางกลับบ้านเรานะครับกลับไทยนะครับในวันพรุ่งนี้ผมก็จะ มามอบคอมพิวเตอร์กับท่านแล้วก็เราคงเดินทางกลับเลย นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมขอมาเก็บภาพบรรยากาศนะครับของการมามอบเสื้อผ้านะครับก็ เสื้อผ้าของ พี่น้องเราเสื้อผ้าของ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเสื้อผ้าของผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านนะครับที่ร่วมกันบริจาคมานะผมว่าท่านมีความสุขแล้วก็ผมก็มีความสุขด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปทักทายกับทางพี่น้องนะใน ศูนย์การศึกษาชุมชนก่อนนะครับ สบายดีครับสบายดีสบายดีสบายดีครับสบายดีสบายดีทุกคน สบายดี นะนะครับ ท่านผู้พันไปเจอกล้วยด้านอย่างใหญ่เลย <laughs> ไม่รู้กล้วยอะไรใหญ่
โอ้ใส่กระเป๋า
โอ้ยใหญ่จริงๆใหญ่ขนาดเท่าแขนผมเนี่ย
โอ้
<laughs> ว้าด นั่งนั่งข้างในก็ได้มั้งครับนั่งข้างในเลยก็ได้นะนั่งข้างในเลย เดินมา เอา เอาฟังด้วยครับ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาอีสาน <laughs> มันคิดถึงบรรยากาศที่อีสานบ้านบ้านเรานะนะครับบรรยากาศแบบนี้แล้วก็ถนนหนทางแบบนี้นะครับ ซึ่งก็คงจะหาไม่ได้แล้วแหละหาไม่ได้แล้วนะครับ ก็ อืม สวยนะบรรยากาศ นะถ้ามาตอนเช้าเนี่ยคงจะดีกว่านี้นะแต่ว่า โอ้โอ้ อ่ะ อันนี้เป็น เป็นลูกสาวของเพื่อน <laughs> ดื้อมาก ตัวเล็กนี่ดื้อมากจริงๆโอ้จนแบบเอาไม่อยู่อะ มันมันมันเปื้อนนะ ลงมาลงมาลงมาแล้ว มาลงมาลงมามันเปื้อนลูกมันเปื้อนเปื้อนเปื้อนดินเปื้อนดินลงมาเร็ว ลงมาลงมาเปื้อนเปื้อนมาลงมาลงมา อืมลูก ลูกสาวมาลงมาเร็ว มาลงมา
เป็นกัน เลขาธนาคารทางการกลุ่มตะบองเพชรหนึ่งกาฬสินธุ์ เรียนทางทีมงานที่เดินทางมาจาก จังหวัดมหาสารคามเนาะ
ครับ
แล้วก็
จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์ จุดประสงค์ของเพิ่นมาวันนี้ก็เพื่อมา บริจาคเครื่อง และมีจิตใจเพื่ออยากช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนลาวเฮานี้ ในหนึ่งก็อยากมาเพื่อสร้างความสามัคคีระหว่าง พี่น้องที่มาจากเมืองไทยนั้น เพื่อความสามัคคีกันเลยละ ของพวกเขานี่สองชาตินี่เป็น เคย บ้านพี่เมืองนอก บ้านพี่เมืองนอก เคยร่วมสุขร่วมทุกข์กันมาแต่ดึกดำบรรพ์หมดละ เนาะขนบธรรมเนียมภาษาปากเว้าฮีตคองประเพณีถือศาสนาพุทธคือกัน แต่เพิ่นอยากมาช่วยและจะมาเบิ่งความเป็นจริงการดำรงชีวิตของพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนภายในเมืองเฮานี้ แต่เมื่อวานนี้พวกเขาก็ได้ไปมอบเครื่องอยู่ทั้ง นาแสงแก้วโนนหินแห่ วันนี้ก็ไปบ้านนาสว่างแล้วมาแวะบ้านเฮานี้เนาะ ก็เพื่อ เครื่องดังกล่าวนี้เพิ่นก็ได้ลงจากสมาคม เนาะ ของเพิ่นเอง เพื่อมาประกอบส่วนให้แก่ทางบ้านเฮาไปซบไส้นุ่งไปให้ไปหน้า เนาะแต่มันงามก็นุ่งอวดผู้บ่าวผู้สาวเนาะ นุ่งอวดผัว อวดเมียกันก็ได้เนาะก็บ่เป็นหยัง และเครื่องดังกล่าวนี้เป็นน้ำจิตน้ำใจของประชาชนชาวไทย เพื่อประกอบส่วนและมาสร้างบุญสร้างกุศลให้แก่พี่น้องชาวลาววันนี้ เนาะส่วนว่าเครื่องดังกล่าวนี้มันจะ มีคุณค่าหรือบ่มีคุณค่าแต่มันเป็นน้ำจิตน้ำใจของ พี่น้องชาวไทย เนาะอยากมาประกอบส่วนอยากมาช่วยเหลืออยากมาเบิ่งมาแย่งชีวิตการเป็นอยู่เฮานี้ ถึงจะน้อยหรือหลายมันเป็นน้ำจิตน้ำใจของเพิ่นอยากมาช่วยเฮาเนี่ยบ่เคยฮู้จักกับเพิ่น บ่เคยเห็นหน้ากัน เนาะย้อนเพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจส่วนบุญส่วนกุศลอยากมาช่วยเฮานี้จึงมาเห็นหน้าเห็นตากันและเพิ่นก็ถ่ายเอาคลิปที่เฮาลงเมื่อให้ทางสมาคมเพิ่นเบิ่งในการบริจาคการมอบเนาะฉะนั้นรายละเอียดนี้ก็ขออนุญาตเรียนเชิญทางทีมงานเฮาที่เดินทางมาจาก
ครับผม
อ่าร้อยเอ็ดหรือว่า กาฬสินธุ์หรือว่ามหาสารคาม เนาะเอาขออนุญาตเรียนเชิญเนาะ
ครับก็ สวัสดีครับพี่น้องบ้านตะบองเพ็ดนะครับเนาะ ครับ ก็ กราบเรียนท่านพันโท สุขสมพรนะครับท่านรอง รองหัวหน้าส่วนการศึกษานะครับ ของเมืองอาสพังทองนะครับท่านนายบ้านนะครับแล้วก็ บรรดาพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มาอยู่ที่บ้านหลังนี้นะครับที่อยู่ที่บ้านหลังนี้นะครับ ก็จริงๆแล้วนะครับมื้อนี้ผมเองนะครับเดินทางมาตั้งแต่วันที่วันที่เก้าแล้วนะครับแต่ว่าไปหลายหม่องนะครับจนมาถึงบ้านเฮานี่คือบ้านสุดท้ายแล้วก็บ่ได้บ่ได้นัดนัดบ่ได้นัดหมายกันได้นะครับบ่นัดหมายกันไว้ก็เลยเอ่อกาสิบ่บ่พร้อมเพรียงเฮียงหน้าแน่นะครับว่าเป็นหยังนะครับผู้ใดมาเฮาก็ให้ไปนะครับให้ไปนะครับของในรถที่เอามาเนี่ยนะครับจริงๆมันมันสองคันนะครับสองคันนะครับอัดมาหลายกว่านี้เพียงแต่ว่า ไปหลายหมู่บ้านแล้วนะครับไปหลายหมู่บ้านนะครับที่ผ่านมาเมื่อกี้มาจากบ้านนาสว่างนะครับกับพี่น้องประชาชนก็หลายคนนะครับออกมา รับนะครับออกมารับแจกสิ่งของนะครับไปอยู่นะครับ ซึ่ง สิ่งที่เอามานะครับอาจจะ คุณค่าอาจจะบ่หลายดอกนะครับแต่ว่ามันกลับมาด้วยน้ำจิตน้ำใจนะครับจากทาง พี่น้องทางเมืองไทยนะครับ ว่าจะเป็นทางจังหวัดมหาสารคามนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ขอนแก่น บุรีรัมย์สุรินทร์นะครับคิดว่าพ่อแม่พี่น้องก็คือพ่อสิคุ้นจัก กับหมู่บ้านเหล่านี้หรือว่าจังหวัดเหล่านี้อยู่นะครับ ซึ่งแต่ละคนก็พระเจ้าก็ มีน้ำใจนะครับมอบมามอบผ่านมานะครับผมก็ด้วยความว่าอยากเฮ็ดอยากเฮ็ดก็คืออยากเอามาให้กับ พ่อแม่พี่น้องลูกหลานนะครับในหมู่บ้านที่ยากจนในบ้านที่หมู่บ้านที่ยากไร้นะครับที่เขาบ่ถึงความเจริญนี่นะครับ ก็เลยอยากเอามามามา มายังหมู่บ้านนะครับมายังหมู่บ้านคันสิไปไว้แต่แขวงเลยก็ย้านมันบ่ถึงมือพี่น้องเพิ่นนะครับยังบ่ถึงมือของพ่อของแม่ที่อยู่ในหมู่บ้านแบบนี้นะครับก็เลยขอความร่วมมือจากทาง ท่านผู้นำนะครับท่านผู้นำของแขวงเฮาของ เมืองอาสาพังทองเฮานะครับ ได้มาอำนวยความสะดวกนำแน่นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางท่านพันโทสุสมพรนะครับ รองท่านรองหัวหน้าการศึกษานะครับของเมืองอาสาพังทองครับผมว่านท่านก็เดินทางกับผมเบิ้ลหมู่เบิ้ลเว้นนะครับก็เลยตนท่านอยู่ดอกนะครับแต่ก็ด้วยความจำเป็นนะครับเนาะนะครับด้วยความจำเป็นด้วยภารกิจนะครับ ก็กลับบ้านมากกับมากกับหนึ่งทุ่มกับหมู่บ้านเนี่ยนะครับ ไปทางบ้านโนนหินแฮนะครับบ้านโนนแฮบ้านหน้าแสงแก้วนะครับ ก็คงสิมอบตรงนี้นะครับให้กับทางท่าน ท่านรองการศึกษานะครับได้ได้ดำเนินการต่อเลยนะครับผมก็สิเบื้องน้ำแล้วก็ซอยแจกกันนะครับเอาให้เบิดเลยท่านนะครับเอาให้เบิดเลยบ้านเฮานี่สิได้คนละถุงกระสางมันเนาะเอาถุงบอกไงเลยนะครับอืมถือว่าลงนี้เลยนะครับหมู่บ้านของเฮานี่ละนะครับ อ่าปันอยู่นี่เลย อืม
เอา
ครับเดี๋ยว ขออยากไปขนของลงมาจะข้าวหนึ่งนะครับมา
คนมาพี่ละ เอาลงมาเบิดเลย
เอาลงมาเบิดเลยนะครับ ท่านก็อยู่ไกลยัง <laughs> มีมีผ้าปูบ่น้อเหรอ ครับ
อันนั้น
มีมีเสือไหมฮะ
เพื่อนเลยเพื่อนเลย
อ่ะเอาสีเล็กก็ได้อ่ะเอาสีก็ได้ไม่ปูนอยู่ ครับ
อันนี้ศาสตร์เนี่ยในมองรถไทยนะมาปลูกก็ได้
ครับ เออสารยุโรไทยเนี่ยก็ได้ครับอ่ะ
มามาช่วยกันมาช่วยกันมา
ครับ หนักนะหนักหนักหนักจริงๆนะครับมันหนัก เยอะนะครับ เอาไว้ตรงนี้เลยครับไว้ไว้นี่เลยไว้ตรงนี้เลย
มามามาศาสตร์มา เพิ่นกำลังเอาศาสตร์มา
ครับเดี๋ยวสารมาก่อน
เอาศาสตร์มาปลูก
ครับวางตรงนี้เลยแค่ไหนเออโอเคครับ
แต่เลือกเนาะให้เบิ่งเด้อเวียงเด้อเบิ่งเป็นผลน้ำเด้อ
ของใส่อยู่นี่ล่ะแต่ว่ามันกับเพิ่นก็ใส่มาแล้วเพิ่นก็เศร้าใส่ก็เลยเอามา
ตัวใหม่ก็มีเลยนะเฮ้ย
ดีแล้วดีแล้วน้ำใจสกลดีแล้ว
ของดีอยู่
เออมามามา
มันก็บ่แม่นแต่เท่านี้เพิ่นมาฮอดกับเมื่อหน้าอีกเพิ่นก็ต้องมาส่งเสริมเฮาอีก
เออก็ได้เลยเนาะ
เอาลงมาเบิดเลย
อันนี้เห็นน้ำใจซื่อๆ
มาศาสตร์มา หลายคน
ปูนั่งปูลง
บริจาค
ไม่เป็นไรครับยังไงก็ได้ไม่ได้เปิดอยู่แล้วเป็นไร
เด้อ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 
ในบ้านพี่เมืองนอก
เอออ่ะ
มาอุดหนุนเฮา ลาไปบ้านเฮา
เจ้าที่
นะครับบรรยากาศที่
ว่ากันได้ก็ว่า
บ้านโคกกงนะครับบ้านโคกกงบ้านตะบองเพชรนะครับ
นายเวียงที่ บริจาคเองบริการเองก็ได้ที่แบ่งกันในสามสิบสี่สิบหลังคาเรือนนี้ อย่าให้มันถั่วมันถึงกัน เนาะ
แม่นแล้ว
เอาในนั้นหมอ ไอ้เขาจะสมบูรณ์ผู้นั้นก็เอาผู้นี้ก็เอาแล้วผู้สิบ่ได้ก็มี
ผู้ผู้บ่ได้มาแล้วมันบ่ได้
เออเอาเอาเอามอบให้เจ้าเฮ็ด
ผู้บ่ได้มามันสิบ่ได้
ครับ
นะ
เออเอา
อ่า
แม่นแล้วว่ะ
ก็คนที่ไม่อยู่ก็อาจจะไม่ได้นะ
เด้อ
แม่ละ
บ่เป็นหยังให้ผู้มานี่เอาไปเพื่อกันเอาไปให้ลูกให้หลานนำ
หรือว่าเสียได้ทางบ้านเพิ่นเฮ็ดอะไรก็เฮ็ด
โอ้ยผู้บ้านเพิ่นนั่นแล้ว
เออเพิ่นผู้ในบ้านเพิ่นเฮ็ดจังไดก็เฮ็ด
เออทางสมาคมแม่ยิงนี่พากัน
คัดแยกดูเออ
คันสมมุติตัวน้อยก็ให้ได้นำกันตัวใหญ่ก็ให้ได้
เออสำรวจเบิ้ง
เออถูกต้องเลยนะ
นำกันหา อืม แต่มีแต่พอเขาประชุมแล้วก็เพิ่นถ่ายรูปเอา
อะไรผู้มา ผู้มาบ่ได้
อ่าโอเค
เนาะเอานั้นเนาะ
ได้ได้ได้นะฮะได้เลยได้เลยได้เลย
เจ้าเจ้าเอาเอายับเข้ามา
เอาเทเอา เอาเลือกเอา
เออยับเข้ามายับเข้ามา
เลือกเอากับมือเลย
เออ มอบไปในบ้านได้เห็ดเด้อเออในบ้านเห็ด
ถอกออกถอกออก
พากันโซทบก็จะไปยิงเขานี่แหละว่า
เจ้า
เรือแรกจะจับ
ถอกเลยถอกเลย
ถ่ายรูปอะไรเออเอา
ถอกเอาถอกเอา
จะให้มันทั่วมันถึงกัน
ครับ
มันตัวใดขี้ไล่ก็ให้มันได้ขี้ไล่น้ำกันตัวใดงามก็ให้มันงามน้ำกัน
เอาเลยครับอะไรไม่เป็นไรเออ
บ่ได้บ่ได้
เออในนั้นไหน
เออสามัคคี
อยากมอบให้นายบ้านเป็นผู้จัดแจงกับสหพันธ์เป็นยิ่งบ้านนี้เด้อ
ครับ
เออหัวหน้าจุดหน่วย บอกให้ว่าว่าเออคอยนั่นคอยนี่เจ้าว่าสิมีนะว่ากัน
แม่นแล้วนะ
เอาในนั้นไหน
แม่แม่เข้าไปเลยครับเชิญเชิญเชิญ
เออเอา เอาเฮ็ดอะไรเวียง
เข้าไปเลยครับไปเลย
เจ้าพักกันเฮ็ดโลดเฮ็ดอะไรก็เฮ็ดมอบให้เลย
อ่า <laughs> อ่ะผมขออนุญาตถ่ายรูปเลยนะครับถ่ายรูปครับได้เลยได้เลยตอนนี้ก็ผมถ่ายแล้วเก็บบรรยากาศแล้ว
ถ่ายได้เนาะได้เนาะ แน่
ครับถือว่าเก็บบรรยากาศไปด้วยแล้วนะครับ
คันเก็บบรรยากาศได้เพิ่นแล้วก็มีแต่เฮามอบให้เพิ่นแล้วเฮาก็
ก็ก็เราก็กลับเลยเออก็กลับเลยนะครับ
กลับเลยก็ได้ เด้อเด้อเด้อ เด้อเด้อเด้อพ่อเด้อ
กลับเลย
มอบให้เจ้าพากันจัดแจงกันให้มันได้ถูกข้อเฮือน
ครับ อ่าเอาเลยนะครับ
เฮือนหน่อยก็ให้มันได้ให้มันได้สมเฮือนหน่อยเฮือนใหญ่ก็ให้มันได้สมเฮือนใหญ่
ครับ
บ่พาว่าให้ผู้นั้นเอาผู้นี้เอาจะให้
อ่า
แบ่งกันนะ
เนี่ยเสื้อสวยนะอย่างนี้เสื้อสวยเออ
หลังคาเฮือนเนี่ย มันจะง่าย
ครับ
ใช่แล้วล่ะวะ
ครับก็คงจะต้องไปเตรียมตัวไปที่อื่นอีกครับแม่ ก็เพราะว่ามันยังมีอีกหลายที่ที่ต้องเดินทางไป
อ่าสมเชยให้พ้นสมเชยให้พ้น
เอาสมุนสมเชยเออ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เอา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 ขอบใจหลายขอบใจหลาย
ขอบคุณมากครับ ครับ
เด้อเด้อเด้อ เออคอยดีใจน้ำลายหลายละ
<laughs>
เออแต่มีน้ำใจส่วนบุญส่วนกุศลมาซอยกันเจ้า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 เออ
ครับผม ครับ
เอาเมียเจ้า
ครับผมครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากก็เอาไปใช้เอาไปใช้เกิดประโยชน์นะครับเสื้อผ้านะ
เอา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 
ครับ อันไหนที่ใส่ได้ใส่นะนะครับอันนี้ใส่ได้ก็เอาไปนะครับอันนี้เสื้อตัวนี้สวยนะใครจะอ่ะผมมอบให้เลย
แต่สิบริมีอย่างว่าเด้อบริมีอย่างว่ามีแต่มอบ
อ่ะมอบให้เลยครับ เสื้อสวยนะตัวนี้นะครับ
ให้ให้มอบให้เมียเออ
นะครับ
คือว่าซ้ำซ้ำให้คนให้เอกภาพกันได้บ้าง
อืม อันนี้น่าจะเป็นชุดเอ่อนะครับลองดูนะลองดูนะ
ให้แบ่งเอกภาพกันเด้อแบ่งเอกภาพกันเด้อเออ
ครับลองดู เสื้อนักเรียนเสื้อนักเรียน
เรียน
เสื้อนักเรียนเดี๋ยว
เออเดี๋ยวเรียน
เอาให้
พอดีบ่พอดีบ่
ตู้นักเรียน
น้อยแท้
ลองดูลองดูครับลองดูลองดู
เรียนน้อย เด้
เออเอาเอาเอาให้ลูกหลานก็ได้ใครก็ได้ครับอืม <laughs> นะครับเสื้อนักเรียน
เอาเอาถ่ายทางนี้บ่
ครับผมมอบให้เลย
เอาละเอาละ
ผมมอบให้เลย
นี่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  เออนี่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 ให้ให้ให้พอจะถ่ายรูปเอาจับจับถือถือถือเอ
อันนี้นะครับ <laughs>
อเออนี่นี่นี่เออฮะเดเดเดฮะเดเออ
เออเนี่ยนะครับ โอ้โอเคแล้วโอเคแล้วครับโอเคแล้ว
เอากลับเด้อกลับเด้ออยู่ดีไม่แห้งทุกคนทุกคนเด้
ครับผมครับผมมาครับ
อ
<laughs>
มอบให้ได้บ้านแหละให้เอกภาพกัน
ครับ
เออเออแบ่งกัน ฮะ
ครับโอเคครับท่านครับเชิญเชิญเชิญ
เจ้าเจ้า เนาะ
อ่ะโอเคครับ อืม ครับผมครับ
ไปทางไหนเราหัวหน้าใหญ่ไปนะเนื้อห้องน่ะ
<laughs>
ต้องมาใกล้หมู่อยู่นี่
อ่ะนะครับ บรรลุวัตถุประสงค์ไปอีกหนึ่งจุดแล้ว <laughs> นะครับบรรลุวัตถุประสงค์อีกหนึ่งจุดนะก็ บรรยากาศการมอบเสื้อผ้าที่บ้านตะบองเพชรนะครับ <laughs> อืม อ่ะโอเคนะครับ อืม